Recording ด้วยมา
Recording
ใช่
อู้อู้
report
อู้
คีรอบ reporting
กำลัง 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 เอ่อ จอย จอย <chuckles> กำลังจอย
ฮะรู้ได้หิว
อ๋อ อ๋อโอ้โหแหลกมากคนเข้าเก็บกันหลายคน
น่า
<laughs> โอ้
เยี่ยมจริง
ไอ้สปอบโอ้ยตัวนี้กำลังตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้น้องกำลังศึกษาน้องกำลัง research อยู่เอ้ย
เกิดอะไรขึ้นวะ
อืม
What the fuck happening
อืม
แล้วต้องมาเห็นเองอะ
น้องน้องกำลังหาความรู้
น้องกำลังอ่านหนังสืออยู่
อะไรวะได้ได้ได้
น้องกำลังอ่านอย่างขะมักเขม้น
โอ้ยนี่ไงเข้ามาแล้วโหบอกเลยนี่มันการเลี้ยงสัตว์แบบ open air open จริง
นายไม่เลือกตัวละคร
โอ้
นายไม่เลือกตัวละครตัวใหม่เหรอ?
ฮะโอ้ไม่ทันแล้วล่ะไม่เป็นไรไม่มีใครเห็นเราหรอก <laughs> ในคลิปเราอ่ะ
จ้ะ
<laughs> ไม่เป็นไร
เออ ช่วยด้วย
ช้าหน่อย
ช่วยด้วย ฉันติดบั๊ก
อืม
ครับบักต่อไป
ไหนอ่ะ
ติดบั๊ก มันติดบั๊กอยู่ในหน้า
ไหน
อยู่ในหน้า อยู่ในหน้ากล่องของ อยู่ในหน้ากล่อง มันติดบั๊กอยู่ใน
แล้ว
เออ
หน้าครับ โอเค โอเค ออกแล้ว
จะให้ทำไง <laughs> มันมันก็ทำไงไม่ได้อยู่ดีอ่ะนอกจากสะกิดเธอจะล้มอ่ะ
Bro Bro what the fuck เอ้าอยู่ๆฉันก็อยู่หน้าค้าง inventory เฉย Bro
เห็นไหม ใคร ๆ ก็เป็น
นั่นไงมันมันมีคนเป็นเออ what the fuck โอ้
เออ
อ่า
ปกตินะ
งั้น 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 re-serv ก่อนไหม เรา re-serv กันก่อนไหม?
เออ what the fuck man เออ
อ้าวทำการ re-serv อย่างนั้นเหรอ
เอาไหม เอาไหม ตอนนี้
save world
ได้ โอเค เดี๋ยว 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 ออก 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 ทุกคน ออก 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 รี รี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  re-serv ครับ
เอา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 
ออก
re-serv re-serv
ออกออกจากหน้านี้ไม่ได้
ออกออกไม่ได้ออก
เอามีคนออกไปแล้ว
ออกออกจากหน้า
กดกด
อ่ะงั้น
E
inventory ไม่ได้
งั้นผมออก
กด อี เอ็กซ์ซี ไปเรื่อยๆ กดอี
งั้น
เอ็กซ์ ซี ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะจนกว่ามันจะออก
เอาง่ายๆเดี๋ยวผมออกให้ทุกคนเองเออนี่ออกเลยบังคับออก <laughs> หัวเซิร์ฟ
ตัวสลายเจอ
หัวเซิร์ฟไปละ เอาจิมมี่เกิดจิมมี่ตัวเดิมมันกลับมาแปลว่าเมื่อกี้ save world แล้วมันไม่ติดอะดิแปลว่าเกมมันจะมีปัญหาจริงเนี่ยโอ้ยจิมมี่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 เกม
จิมมี่ จิมมี่กลับมา
lag เออขึ้นน้ำเลย
อ๋ออะไรวะ อะไรวะ
อ๋อคนคนเข้าเซิร์ฟ
จิมมี่เกมแหลกเฉย
ไหน
เจอ
เจมี่จูเนียร์ที่สอง
มีคน มีมีคนเข้าเซิร์ฟไงเกมมันจะ lag
Bro what the fuck
โอเค โอเค เรามาแนะนำตัวเด็กใหม่กันดีกว่า เออ แนะนำตัวครับแนะนำตัวครับเด็กใหม่
สวัสดีครับ ดิวซี่ครับผมจาก ไอ เอ็ม ดี บี ครับครับครับ
เย้ เด็กใหม่ เย้ โอเควัน
เย้เด็กใหม่เด็กใหม่เออ
เอ
วัน วันนี้สมาชิกหายไปหนึ่ง เลยหมีไม่ ไม่ว่างครับ
จิมมี่มานี่เราเฮ้ยนี่ไงไอ้
เลย
สรุปคือ
นี่ไง
ล้ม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 
สรุป
ลุมแทง
ล้ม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 
จิมมี่จูเนียร์ที่สองไหม
ลุมแทงโอ้ยแม่ง
ล้มเอ
ตายเรียบร้อยจิม
อ
ตายแล้ว
มี่
ตายแล้ว
ทีมมีที่สอง
ไม่
จิมมี่
เตรียม
ลา
จิม
กำเนิดจิมมี่ที่สามเลย
ก่อนจิมมี่ที่สอง
จิมมี่ จิมมี่กลายเป็นอาหารไปแล้ว
หวัง
ผมหวังว่าเขาจะส่งครอบครัวคนใหม่เข้ามานะ
โอ้เรียบร้อยตอนนี้
รีบไปกันเถอะ
นี่
เรารีบไปก่อนที่จิมมี่ตัวใหม่จะมากัน
กูใส่เลยใส่หัวจิมมี่เลย
นั่นสิ ข้าว
เอาทิ้งเอาทิ้งกูเลย
โอ้ยเหี้ยตกใจปลาหลามอุ้ยก่อนรถจิมมี่โอ้ย
เออ จิมมี่ จิมมี่สวัสดี
จิมจิมมี่ที่สามเรามาแล้วนะฮะ
อืมไป
จิมมี่ตัวที่สามนะครับจิมมี่ตัวที่สาม
เอาเลยครับเต็มที่เดี๋ยวทางนี้
มามาเดี๋ยวไอ้สองตอนนี้ลดให้โอเคลดละ
จิมมี่ จิมมี่จูเนียร์ที่สามมาแล้วนะ
จิมมี่ นายไม่ควรมาทางนี้
นะ <chuckles>
จิมมี่นายควรจะไปทางนู้นโอเคไหม
จิมมี่บอกไม่เอาอยากมาทางนี้
หนึ่ง
เออมันหันไปทางนู้นแล้ว
ไอ้วาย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 
เงา
โอ้
ไม่เป็นเลยแพทินัมแทนนี่
โอ้เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
ไม่เป็นเลยไม่เป็นเลยแพทินัมแทน
แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
แม่งไป
เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
ไปหาแต่คนไม่ถือหอก
จะให้บทขยะไหมไหมเนี่ย
บทไว้ก็ได้นะ
ขยะ ดีมันเก้าอี้คู่
โอ้
ผมว่าจิมมี่มันไม่ตามผมแล้วอ่ะ
อืม
มีใครอยู่ลงน้ำใกล้เรือ
เสียงอะไรวะเนี่ย
มันเล็งผมอยู่
อ๋อโอเคโอเคผมเข้าใจละ
มันเล็งผมมันเล็งผมอยู่
ผมว่าอีกอีกไม่นานผมน่าจะว่ายน้ำไปถึงทะเลแคริบเบียนแล้วตอนนี้
ตึ๊ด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 
ใจเย็นนะ
เดี๋ยวนะมันมันมันเล็งผมอยู่แล้ว
เมื่อกี้
โอ้ยกระตุก
เมื่อกี้คุณโฟสบอกว่าแบบไอ้ไอ้จิมมี่มันไม่เล็งผมไม่มันเล็งผมอยู่
ใช่ไงเพราะว่าผมว่ายน้ำ
มันพูดมาแง่มหมดเลย
มันมันกลับมาหาผมปะ
เอ่อ
ไม่
อ่ะไม่มันเล็งไม่มันเล็งผมแล้ว
ต้องเอาไปเก็บก่อน
อ๋อ เอาเอาเอา เออตายละ
ชัดเจนเ
สมูทตี้
ฮะ
สียงดัง
ในกล่องนี้กินได้ไหมคุณ
มันตายแล้ว
อะไรนะ
สมูทตี้ในกล่องอ่ะ
คน คนหรือฉลาม
กินได้กินได้
โอเคได้ได้
ฉลามตายคุณฉลาม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอ้ ถ้าคนตายก็อีกเรื่องนึง
ได้ยินว่าตายได้ยินแค่คำว่าตายละเลยต้องถามให้แน่ใจก่อน
I don't know why it's gonna be hard to find
อ๋อมันเอาเข้ารูนี้เหรอ
ดูนี้ จะดี
โอ้
ลูจี้ลูจี้
ดี ดี ดีบอย
นะฮะ
ค่อยๆหายพี่
เขาอยู่ท้ายเรือกันหมดแล้ว
อันนี้อยู่นี่นะ
นี่เข้ารูนี้
ตัวมันตัวมันซ้ำกันหมดเลยบ้าจริง
ไปไปไป
โอเคยังโอ้โหเราเนี่ยเริ่มมืดละ สีฟ้าคนแพ้กลับมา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 
เอาเอาโอ้เอาผิดด้านเอาผิด
บันนี้บันนี้บันนี้
แล้วอ๋อตรงนั้นมันตันแล้วใช่ไหม
ด้าน
ตันแล้วตันแล้วระวังระวังหนูผีนะครับระวังหนูผี
โอ้โหอะไรกัดผมอะไรกัดผมจากข้างหลังโอ้ยไอ้บ้าไอ้หนูบ้าไอ้หนูบ้า
หน้าที่ของฟาโรห์นักเล่าเรื่อง ไหนไหนมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
อะไรวะ
นี่แน่
มาช่วยแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่แน่ นี่แน่
โอ้ what the fuck อะไร what the fuck
เดี๋ยวทำไมไปอยู่ข้างล่างอะ
โอ้
เอ๊ะ
โอเคได้แล้ว
ทำไมเสียงธนูมันรัวจังเลยอะ
ทำไมไปอยู่ข้างล่างอะ
ผมเนี่ยยิงผมเนี่ยยิงรัวๆเลย
ธนู ธนูรัวมาก
มันกัดมันกัดตูดผมแบบจากข้างหลัง
มันต้องกดค้างยิงปะ
เสียง เสียงธนูรัวมากเลย
เอาสอง ก็แบบแล้วแล้วทำไมไปอยู่แล้วทำไมไปอยู่ข้างล่างกันล่ะแล้ว
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มีอีกเหรอ
คือแบบ
ทำไมไปอยู่ข้างล่างกันล่ะ
มันมันมากัดตูดผมจากข้างหลังเนี่ย
อ๋อแล้วใครโดนกัดอีกอะ
มาดิมาดิ คุณแพทคุณแพทคุณแพทไปอยู่ข้างล่างได้ไงก็ไม่รู้แต่เขาไปอยู่ข้างล่างแล้ว
เอา ทำไม
อ๋อ
อ่ะอันนี้เทสใช่ไหม
ไอ้ไอ้ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในนี้มีแมวกวักอะแต่เอาเอาเราเก็บได้ไหมอะ
อารัน
เก็บไม่ได้เก็บแมวกวัก
อาราเน่แต่ว่า
ไหนคิดคิดคิดอยู่ไหน
คุณบาทนี่นี่นี่อยู่ในนั้น
นั่นหมายความว่ายังไงอ่ะ นาย นายแค่นายจะมาไล่เขาออกไปได้นะพวกเราอยู่กลางทะเลนะ
มันเป็นแมวเล็กก็ดี
แต่มันเด่นมากเลยนะนายดูดิ
ด้วย โอลอฟบอกว่าฮาเน่
เออ
ดิจิตอลโค้ด
นายเธอ
แล้ว
เหรอ
น่ะ
ไข่มันมันเอามา
เธอน่ะเออมาที่นี่ถูกมานำตัวมาที่นี่เพื่อที่แบบว่าทำให้เครื่องยนต์มาทำงานนะนั่นนั่นก็เลยเป็นเหตุให้ผมลูเทล
เอ้า
อ่าทำเสียงทำเสียงอะไรน่ารำคาญซะหน่อยแล้วก็ฮันเน่ก็บอกว่า
ไหนนี่คือการ
ไอ้พวกไอ้พวกหนูพวกนั้นน่ะมันทำอะไร ทูทำอะไรกับมันเอ้ยแล้วโอลาฟก็บอก กลับไปซะทำงานของเธอ
อืม
อืม
อ๋อ <coughs> เอ้าเดี๋ยว
อันนี้ต้องใช้อันนี้ต้องใช้คีย์การ์ดประตูนี้ใช้คีย์การ์ด
ผมได้ซุปอะไรที่ไหนมา
ตุ๊บ
ใช้ได้ซุปฟรีใช่ไหมล่ะ
เออ
มันคือซุปอะไรบอกก่อน
สุด
อ๋อมีโน้ตใหม่เก็บเลยนะ
Coconut
เก็บเลย
Coconut chicken <laughs> ต้มข่าไก่ อะ
Coconut chicken อ๋อต้มข่าไก่ โอเคเรามีสูตรแล้วโอเคเรามีสูตรแล้วอ๋อนี่นี่เราได้ digital code มาแล้วเราเราไปเปิดเซฟกัน
ไปไปไป
เปิดเปิดแล้วเปิดเซฟให้แล้ว
โอ้ยนี่ก็รีบจังเลยโว้ยมานี่ดิ
<laughs>
มานี่ดิอยู่ไหนวะมานี่ดิ
อยู่ตรง save อยู่ตรง save อยู่ตรง save
อยู่ตรงเซฟ
ห้องไหนวะ
นี่นี่
อยู่นี่ไงนี่นี่อยู่นี่
ก็เมื่อกี้ ก็มาถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> อย่างน้อยไม่ได้เก็บอะไรเลยนี่หว่าแหม
ไอ้ก่อนทำไมเสียบไม่ได้อะ
ปิด friendly fire ไว้
ทำไม ทำไม
เดี๋ยวโอ้โอ้
เก็บเทปเลยนะเก็บเทปเลยนะ
เปิดไว้เปิดไว้
สภาพ
เมื่อกี้เทสให้ดู
เต็มอกเลยโอ้ สภาพ
คริสเธอแทงไม่โดนน่ะเมื่อกี้ ไม่ได้ปิดหรอกนะ
แสดงว่า
friendly fire
แสดงว่าเมื่อกี้อยู่ต่ำไป
อืม <laughs> เมื่อกี้เต็มอกเลย
สภาพ เต็มอกเลยแบบอ้าว
โอเค
เอาละ เอาละมาถึงเวลาแล้วสินะ มาถึงเวลาสลับ
เวลาแล้ว
มาถึงเวลาสลับสิ่งนั้นแล้วสินะ
สิ่งนั้นคือ
สุนทรพจน์
เออว่ะ
<laughs>
หืม
อ้า
สุนทรพจน์ไง
หิวแล้วเร็ว
เวลา
โอ้กัปตันโดนกัดแล้วกัปตันโดนกัดอยู่ใต้น้ำ
กับ กับตันโดนกัด
โอ้
กับตันโดนกัด
กัปตันขึ้นไปก่อน
ตันโดนกัดเฉย
What the fuck
เดี๋ยวบ้องมาแล้วเหรอ
อยู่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 
ยัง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 
กับตัน What the fuck
กัปตันขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้นขึ้นมาพูดสุดสุนทรพจน์ก่อน
เอออย่าอย่าผมพูดให้
มาโทษสุนทรพจน์ก่อนกลับมาก่อน อ่าเอา
เออ
กัปตันจะกัปตันจะสุนทรพจน์หรือยัง
อ่ะถือถือแก้วน้ำถือแก้วน้ำทุกคนถือแก้วน้ำ
อ่าทุกคนถือแก้วน้ำนะฮะมา
ถือแก้วน้ำถือแก้วน้ำถือแก้วน้ำ
การ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราเตรียมกันไว้ก่อนนะ
เก้าเก้า เก้าสุนทรพจน์เหรอ
คุณแพทคุณแพทอยู่ไหนอ๋อคุณแพทอยู่นู่น
เอา คุณแพทอยู่ไหนคุณแพทอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
มิสเตอร์มิสเตอร์
มา
ทุกคนถือแก้วน้ำทุกคน
แก้วเอาอะไรก็ได้
โอ้นี่ก็
ถือแก้วน้ำ
อะไรก็ได้ก็ได้
เป็น ไหน อย่าอย่าอย่าลืมเต็กนะโอ๊ยแป๊บนึงนะสเต็กมาอยู่ในตัวผมสามอันเลยเอาไป
โอ้โห what the fuck
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บ
เออ อ้าวเราโยนเฉย
กดผิดกดผิด
อ้าว โยน
เอา
เดี๋ยวผม
เฉย
เอาเอาไปใส่ใส่กล่องใส่กล่อง
เร็วๆเพราะว่าเชฟเพราะว่าเชฟหิวน้ำแล้วเชฟอยากดื่มแล้ว
เอาใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่อง อ่าเชฟเชฟไปกินน้ำ
อ่าตอนนี้ผมหยิบอันนี้ไปแล้วนะ
ลุงน็อต
อ่าทุกคนลองลองลองเช็คนะว่าสเต็กจริงไหมในการเขย่าไปมาถ้ามันไม่ตกแปลว่าสเต็กจริงนะทุกคนนะ
อันยองครับสวัสดีค่ะลุงน็อตสวัสดีค่ะ
อือ
<laughs>
อ่า
ๆๆ
อืม
ๆ ๆๆ
โอเค
ๆ ๆ ๆ ๆ
นะ มาโอ้เนื่องในโอกาสที่เราได้ทำการเคลียร์เนื้อเรื่องบทที่สองนะเอาเลยเดี๋ยวผมจะทำการ
เอาเฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยรีบมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เชฟหิวน้ำไงเชฟเมื่อกี้เชฟแบบ
อ๋อเชฟผิว
เชฟแบบแคกๆแล้ว
อ๋อ อ๋อ save save เชฟก็เลยแบบซดก่อนเลยใช่ไหม
เออ
มา
เชฟไม่ไหวแล้ว
สวยก่อนเลย
เอาเดี๋ยวผมพูดคำว่าสุนทรพจน์แล้วทุกคนก็กินได้เลยนะ
เอาน้ำเลยแล้วเมื่อกี้ ไอ้บทที่เตรียมมาเมื่อกี้ไปไหนหมดแล้ว
อา อะฮะ
เอาก็นั่นแหละคือบทนะเรื่องในโอกาสที่เราแบบอัน
สภาพเฉยเลย
อืม
นี้ไง เออเคลียร์เคลียร์ในเรื่องบทที่สองสำเร็จนะเดี๋ยวผมพูดคำว่าสุนทรพจน์นี้อันนี้คือไม่ได้หมายความว่าผมจะพูดนะมันหมายถึงสัญญาณให้เราเริ่มกินนะทุกคนเข้าใจ
อ่า
อา
ไหม <laughs>
อ่า โอเค
อ
โอเคโอเคเดี๋ยวผม
โอเคโอเคโอเค
า
พูดคำว่าสุนทรพจน์ปุ๊บแล้วเราก็ซดเลยโอเคไหมฮะโอ
โอเค้
อา
ได้ได้ได้
เอาล่ะหนึ่งสองสามสุนทรพจน์
อา
สุนทรพจน์
แล้วก็
อ๋อ
อื
เงียบ
แหม
แดกแล้ว
ม
สุนทรพจน์จับ
แดกแล้ว
เลย
สุนทรพจน์ช่างจับใจเหลือเกิน
เออใช่
จริง
สุด
ผมพูด
เออ
ยอดเลย
แล้วผมบอกแล้วมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากใช่ไหมผมไม่เคย <laughs> เป็นงานที่ง่ายที่สุดนะ
โอ้ ง่ายง่ายสุด
<laughs> พูด
น้ำตาซึ้งเลยอะ
ซดเลยผม
ๆสุนทรพจน์
อะไรอะ
น้ำตาไหลเลยใช่ไหมสุนทรพจน์แล้วก็กินเลย
เออ
เออสุนทรพจน์
น้ำตาจะเฉกค่ะ
กินกินใจสุดๆเลย
ทำไม
โอ้ยไก่ร้องกระทะเลย
สุดยอดมากอะสุนทรพจน์
แต่ละมื้อแต่ละดี
อืม
สภาพ